จำเอาไว้เนลสัน ถ้าข้าเห็นหน้าเจ้าอีก เจ้าจะต้องหัวหลุดออกจากบ่า และนี่คือคำสาบาน คำสาบานของลักษมีใบ ที่มีต่อพระแม่ทุรคา
อย่าจับดาบนี้ เพราะมันจะเป็นราคีท่านราชา
ท่านอาจารย์
ใช่ข้าเอง ดาบนี้เป็นของหญิงกล้าลักษมีใบลูกศิษย์ของข้า วางมันลงที่เดิมซะ ไม่อย่างนั้นเจ้าเดือดร้อนแน่
อาจารย์จะฆ่าศิษย์ของตัวเองอย่างนั้นหรือไง
ให้อภัยข้าด้วยท่านราชา พฤติกรรมชั่วของเจ้านั้นบังคับให้ข้าต้องทำแบบนี้
ถ้าอย่างนั้นก็เอาเลย ข้าจะไม่เคารพท่านอีกต่อไปแล้วนับแต่วันนี้
ไปจากที่นี่ซะตอนนี้ไม่ว่าใคร ที่คิดร้ายกับมานูหรือแผ่นดินแม่ของเราข้าจะไม่ปล่อยมันเอาไว้ ท่านราชา ยังมีเวลานะ ไปขออภัยมานูซะ มานูเคารพเจ้ามากและนางรักเจ้า ยิ่งกว่าพี่ชายแท้ๆเสียอีก
พอแล้วนะอาจารย์ ข้าให้โอกาสท่านพูดเพราะท่านเป็นอาจารย์ของข้า ทำไมอย่างนั้นข้าจะเอาท่านไปขังคุกทันทีแบบไม่รีรอ ศัตรูของอินเดียตะวันออกก็คือศัตรูของข้า
น่าขยะแขยงจริงๆที่ข้าไปสอนรบให้กับคนต่ำๆอย่างเจ้า
ก่อนที่ข้าจะหมดศรัทธาในตัวอาจารย์ของข้าไปจากที่นี่ซะ ก่อนที่ข้าจะหมดความอดทน แล้วจะต้องลงมือฆ่าอาจารย์ของตัวเอง
นานาสเฮบอยู่ไหน นานาสเฮบอยู่ที่ไหน เกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไร
โอ้พระเจ้าข้าไม่เข้าใจทั้งชีวิตข้าไม่เคยหมดหนทางเลือกแบบนี้มาก่อนเลย ทัทยา นานาซาเฮบว่าอย่างไงบ้าง ข้าจะบอกได้ยังไงว่าเขาพูดอะไรออกมา ราชาของเรานานาซาเฮบกลายเป็นศัตรูของเราไปแล้ว แต่ว่าเขาพอได้แล้ว ตอนนี้ข้าจะไม่สนใจอะไรอีกแล้ว ไม่ว่าจะต้องทำอะไร เราก็จะทำให้มันเต็มที่ เราเท่านั้นไม่ต้องให้คนอื่นมาเกี่ยว
จานคารีอยู่กับท่าน ราชินีของเราจะไม่เป็นอะไร
ไม่จานคาลี เจ้าทำอะไรไม่ได้หรอกนะ
แต่ว่าพรุ่งนี้พวกนั้นจะแขวนคอท่านราชินี ท่านอยากจะให้ข้าเอาแต่ยืนเฉยอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้ ไม่มีทางเด็ดขาด ข้าจะได้โอกาสที่จะชดใช้บุญคุณแล้ว ข้าจะยอมโดนแขวนคอแทนท่านราชินีเอง
จานคาลี อดทนไว้ก่อน ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าโดนแขวนคอเด็ดขาด แล้วราชินีก็จะไม่โดนแขวนคอด้วยเช่นกัน ข้าขอสาบานเลยว่า ข้าจะไม่ยอมให้พวกอังกฤษทำภารกิจต่ำๆของพวกมันได้สำเร็จเด็ดขาดเจ้าเป็นใคร
อย่ามาถามข้า ข้ามาที่นี่เพื่อจะปลดปล่อยลักษมีใบ มาช่วยพวกเจ้า ข้ามาเพื่อบอกว่าเราจะปล่อยลักษมีใบได้ยังไง พวกเราต้องไปจากที่นี่
เราจะไปจากที่นี่กัน
เราจะไม่เป็นไร เราจะไม่เป็นอะไร พวกอังกฤษพวกนี้มันไม่มีทางทำอะไรเราได้ พวกมันแค่ฝันอยากจะฆ่าลักษมีใบ หลายครั้งแล้ว ที่พวกมันวางแผนฆ่าข้า แต่พวกมันไม่เคยทำได้ เพราะว่าโชคชะตาเข้าข้างเรา ข้าจะยอมรับความพ่ายแพ้ และความตายก็ต่อเมื่อโชคชะตาไม่เข้าข้างข้าเท่านั้น
มานุ
ท่านอาจารย์ ท่านผ่านเข้ามาถึงที่นี่ได้ยังไงกัน
มานุ เจ้าแค่เข้าใจไว้ว่าไฟแค้นที่เจ้าจุดให้ลุกติดในใจชาวอินเดียทุกคนกำลังลุกโชนขึ้นแล้วก็พอ ทุกคนพยายามสนับสนุนเราเสมอมานุ เร็วเข้าไปจากที่นี่กัน
ไปกันเถอะ
ไม่มานุ นางจะยังไม่ไปจากที่นี่
แต่ว่า ท่านอาจารย์
นางจะอยู่ที่นี่ ให้นาง อยู่กับลาไดสาขา จะได้ไม่มีใครสงสัยนาง
ข้าเข้าใจแล้วเจ้าทำแบบนี้ข้าเป็นหนี้บุญคุณเจ้าจริงๆ
ไม่ท่านราชินีรีบไปเถอะนะเพคะ
ข้าจะพาพวกเจ้าออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดแต่ก่อนหน้านั้น ข้าจะต้องปลดปล่อยจันซีให้ได้ และ ข้าจะต้องฆ่าเนลสันให้ได้เลย ราชินีลักษมีใบกำลังจะไปหาเจ้า นับถอยหลังได้เลยเนลสัน จะทำชั่วอะไรก็ทำเลย
นี่พวกเจ้า กล้าพูดกับเราแบบนี้ได้ยังไง พวกขุนเชิดอย่างเจ้าอยู่ในกำมือของพวกเรา พวกขุนเชิดเลียเท้าข้าซะ
เอ้เจ้านะก่อนที่จะพูดอะไรแบบนั้น หัดดูตัวเองสักบ้าง เมื่อวานเจ้ายังเลียเท้าชาวอังกฤษกับราชินีของเจ้าอยู่เลย
ระวังปากให้ดีถ้าเจ้าพูดอะไรร้ายๆเกี่ยวกับราชินีของข้าข้าจะฆ่าเจ้าแน่ ไปถามราชาของเจ้าซะ ว่ามันขายตัวเองให้กับชาวอังกฤษไปเท่าไหร่เล่า
เฮ้ยห้ามพูดจาว่าร้ายราชาของเรานะ ไม่งั้นละเจ้าจะต้อง
เฮ้ย เฮ้ย
นี่พอได้แล้ว พวกเจ้ายังไม่เข้าใจอีกเหรอ ทั้งหมดนี่มันเป็นแผนของพวกอังกฤษมันคือแผนชั่วของพวกมัน พวกมันอยากให้เราสู้กันเองจนตาย พวกมันอยากจะสร้างความขัดแย้ง และ ประชาชนอย่างเจ้า ก็ตกหลุมพรางพวกมัน เพราะว่าพวกมันอยากจะครองอินเดียของเรา วันนี้ไฟปฏิวัติลุกโชนในใจชาวอินเดียทุกคนทั้งอินเดียต่างกำลังลุกฮือเพื่อที่จะโค่นล้ม ไอ้พวกชาวต่างชาติพวกนี้ไอ้พวกชาวอังกฤษพวกนี้ มันกลัวไม่ให้เราลุกฮือขึ้นมาแต่มันไม่รู้ว่า มันสายเกินไปแล้ว
นั่นแหละ ทันทีที่ลักษมีใบถูกแขวนคอ พวกอินเดียก็จะไม่กล้าลุกฮือขึ้นมาอีก ดีแล้วใช่ไหมเอาให้แบบทีเดียวลักษมีใบตายไปเลยนะ ถ้ามีอะไรผิดพลาด เจ้าจะต้องตายแทนนาง
มันเป็นเชือกที่แข็งแรง แข็งแรงมาก ข้าเอาเชือกเส้นนี้แขวนคอกบฏมาเยอะแล้ว
จะทดสอบมันก็ได้นะ
แน่นอน ข้าก็อยากจะมั่นใจ เฮ้ยนี่อะไร ช่วยข้าด้วย
เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยฮะ
ช่วยข้าด้วย
เฮ้ไอ้ต่างชาติ พวกเจ้าจะแขวนคอแม่ข้าอย่างนั้นเหรอ ดูสิว่าใครกำลังโดนแขวนคออยู่
เฮ้ย
ฮ่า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 
เฮ้ย ข้าจะฆ่าแก เฮ้ย
เนลสันเจ้าจะโมโหเด็กไปทำไมกันปล่อยเขาเถอะนะ
อะไรนะ
เด็กจันซีทุกคนน่ะพูดจาเหมือนลักษมีใบหมดละ พวกเขาเกลียดเจ้า คนที่ทำให้ประชาชนทุกคนเกลียดเจ้าน่ะควรจะตายก่อนใครไม่ใช่หรือยังไง
ใช่นานาซาเฮบ ฆ่ามันไปข้าก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา เราจะต้องให้ประชาชนมันหุบปาก และลักษมีใบจะต้องตาย ใครที่มันยังกล้าฮือกับข้า ข้าจะฆ่ามันให้หมดใช่ไหมล่ะนานาซาเฮบ เราจะต้องรวบรวมหญิงและเด็กทุกคนในจันซีที่มันต่อต้านข้า รวบรวมมาที่นี่คนท้องข้าก็ไม่เว้น เราจะสังหารหมู่พวกมัน ฆ่าพวกมันให้หมดอย่าให้มีใครกล้ากบฏกับเราอีก ไป ไปได้แล้วไปสิ ไอ้หนู เหมือนกับว่าแกจะได้ตายช้าลงหน่อยหนึ่งนะ แต่ว่าจำเอาไว้ ว่าข้าจะฆ่าเจ้าแน่ ด้วยมือของข้าเองนี่แหละ นี่
ปล่อยข้า ปล่อยข้าปล่อย ใครก็ได้
ปล่อยข้านะ
ปล่อยข้านะ
ปล่อยข้า
โอ้ ใครก็ได้ช่วยเราที ใครก็ได้ปล่อยนะปล่อยข้า
พาพวกมันไป
เฮ้ยปล่อยเมียข้านะหนังท้องอยู่ข้ารอตั้งนานกว่าข้าจะมีลูกนะปล่อยเมียข้า ปล่อยเมียข้านะ
ปล่อยข้า
เฮ้ย
ปล่อยนะ
เฮ้ย
หนีแล้ว
หนีเร็ว
อยู่ไม่ได้แล้ว
ผู้ทหารมันจะมาจับเรา
ปล่อยข้านะ
นาดาซาเฮบเราต้องการกำลังมากกว่านี้ ขอกองกำลังทหารของเจ้าหน่อย
แล้วทหารคนอื่นๆของกองทัพข้าล่ะ
เหล่านักปฏิวัติที่กล้าหาญความตายกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคน จำเอาไว้ คนที่เสียสละชีพเพื่อพวกเราอย่างมังการพานเดไม่มีทางตาย เพราะเขาอยู่ในใจในไฟแค้นของพวกเราเสมอคนที่เสียสละ เพื่อพวกเราจะได้อยู่ตลอดไปพวกเขาจะอยู่ได้หลายชั่วอายุคน
ท่านราชินีเราก็สามารถสู้พวกมันได้แต่เรามีท่านราชาคุมอยู่ เราขัดคำสั่งพวกเขาไม่ได้
ข้าขออธิษฐานให้คนที่จะต้องตายในอีกไม่ช้า ขอให้คนพวกนั้นอย่ามาขวางทาง ถ้าใครมาขวางทางข้า คนคนนั้นข้าจะไม่มีทางให้อภัย และข้าจะกำจัดพวกมันให้สิ้น เพื่อแผ่นดินแม่ของข้า คนที่ลืมประเทศของตัวเอง พวกมันจะต้องได้รับโทษ ข้าไม่มีทางลืมหน้าที่ตัวเองข้าเกิดมาบนดินแดนนี้ ก็เพื่อตอบแทนแผ่นดิน
โอ้พระเจ้า นี่คือราชินีแห่งจันสีนี่ นางอยู่นอกวัง ข้าจะยิงนางซะ เฮ้ย นานาซาเฮบ
ให้อภัยหม่อมฉันด้วยท่านราชา หม่อมฉันแค่สงสัย ราชินีลักษมีใบกับทาทยามายุพวกเรา แต่เราไม่ฟังคำคนพวกนั้น เราสาบานแล้วว่าไม่ว่ายังไงเราจะไม่เข้าร่วมคณะปฏิวัติ เพราะว่า พวกเขาต่างหากที่เป็นคนทำผิดกฎหมาย
เจ้าคิดว่าคณะปฏิวัติเป็นแค่เรื่องเล่นๆ ที่ลักษมีใบตั้งขึ้นมาเพื่อปล้นสมบัติเหรอ นางคือลักษมีใบหญิงกล้า ใครก็ตามที่เจอนางก็โชคดี
พอแล้ว ราชานานาซาเฮบ การพูดแบบนั้นมันไม่เหมาะกับเจ้าเลยนะ ข้าไม่อยาก จะได้รับคำชมจากเจ้าด้วยซ้ำ เจ้าจะแสดงละครอะไรออกมาอีกล่ะ จะทำร้ายข้าเหรอ ไปซะ พวกอังกฤษคงกำลังรอเจ้าอยู่ที่สำนักข้าหลวง ถ้าพวกนั้นเห็นเจ้าอยู่ตรงนี้ พวกมันอาจจะมองว่าเจ้าเป็นศัตรูเหมือนข้า ไปซะ
คนเป็นแม่เข้าใจเสียงหัวใจลูกตัวเอง ยิ่งกว่าภาษากายที่แสดงออกมา หัวใจของนานาคนนี้ก็เต้นเพื่อชาติ บ้านเมืองและแผ่นดิน
เราไม่เชื่ออะไรที่เจ้าพูดอีกแล้วนานา ฟังนะนานาซาเฮบ ก่อนที่ข้าจะหมดความอดทน ไปจากที่นี่ ไปซะเดี๋ยวนี้ไปซะ
ข้าไปแน่ท่านอาจารย์ แต่ลองดูเขาก่อนสิ ไม่ต้องถามอะไรข้าทั้งนั้น ข้ามาที่นี่เพื่อปลดปล่อยราชินีลักษมีใบและทุกๆคน จำเขาได้ไหม
โมฮันสิงห์
เขาด้วยเหรอ
เจ้ามากับเขาด้วยเหรอ
ไม่ท่านอาจารย์ เขาเป็นนักเรียนของท่าน และเป็นแบบนั้นตลอดไป ตอนนี้เขาเป็นมือขวาของข้าแล้ว
เจ้าจะพูดอะไรนานา
ข้าอยากจะบอกว่า กองทัพปฏิวัติน่ะจะเกิดขึ้นด้วยแค่พลังงานความแค้นและกำลังไม่ได้ พวกเจ้าอาจจะใช้ไฟแค้นและอารมณ์เข้าปกป้องชาติแต่ข้าต้องใช้สมอง ข้าเข้าร่วมกับข้าหลวงคันปูคุณเฮนเดอร์สันและแสดงให้ทุกคนเห็นว่า ข้าพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยเขา ชาวอังกฤษก็เลยเริ่มเชื่อข้า และเพราะแบบนี้ข้าจึงได้แอบใช้แผนการปฏิวัติของข้าเองแอบทำลายอังกฤษจากข้างใน ตอนข้าฟังคำพูดของเจ้าข้าหัวเสียมากมานุแต่ตอนนั้นข้าเงียบไม่พูดเป็นพยานให้เจ้า เพราะว่าข้าไม่รู้ว่าจะพูดอะไรออกมา ถ้าข้าพูดข้าก็จะโดนขังคุกด้วย และแผนของข้า ที่จะช่วยปลดปล่อยเจ้ากับจันซีก็จะล้มเหลวข้าร่วมมือกับโมฮานสิงห์วางแผนเพื่อปลดปล่อยเจ้าโมฮานสิงห์ก็เป็นคนที่ชาวอังกฤษเชื่อใจก็เลยไม่สงสัยเขาโมฮานสิงห์จึงไปที่ห้องลับนั่นท่านอาจารย์และทหารของข้าก็ซ่อนอยู่ในนั้น ท่านอาจารย์นี่เป็นครั้งแรกในชีวิต ที่ข้ากระทำไม่ดีกับท่าน แต่ข้าจะทำยังไงได้ ตอนนั้นเนลสันเข้ามาในห้องพอดี ข้าจึงต้องแสดงละคร ทำตามบทบาทให้มันเชื่อ ข้าอับอายมากที่ทำแบบนั้นเพื่อให้เนลสันเชื่อใจ ข้าไม่ยอมให้มานูน้องข้า ได้ดื่มน้ำด้วยซ้ำ ข้าต้องยอมแกล้งเป็นคนเลวทราม หยุดนะ ข้าใช้กลโกงในการเปิดประตูจันซี และข้า ก็ทนดูท่านลุงโดนทำร้ายอย่างเลือดเย็น
หยุดนะปล่อยมานูของข้า
ถอยไปนะไอ้แก